สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้มีคูโบต้าโอ้บ่แม่นคูโบต้าครับพี่น้องโทษทีมียันม่า49แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผมเป็น EF 49CT นะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผม คันนี้ 49 แรงมานะครับผมเครื่อง4สูบ direct ระบบเดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง9เกียร์เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยนะครับผมรุ่นนี้เดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถให้สนิทเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สเปคคร่าวๆประมาณนี้แหละครับผม 4 สูบ 4 wheel drive นะครับผมจดทะเบียนปี 55นะครับผมปี55นะครับ ราคาเบาๆนะครับผม 245,000 บาทครับ 245,000 บาทครับพี่น้อง เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผมภายนอกกะ บ่ปานใดแต่ก็พอเบิ่งอยู่บ่ถือว่าขี้ฮ้ายนะครับผม 200,000 กว่าบาทนะครับได้รถ4สูบ ได้รถ 4 wheel ไปใส่อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผม ผานหลังเป็นผาน6นะครับ CMT นะครับผม ผาน CMT ผาน6โค้งก็สิมีห้อยเชื่อมอยู่หม้องนี้นะครับ นอกนั้นก็งามอยู่ ใบขัดทงขัดท้ายใบผานไถ กะ ยังสวยนะครับใส่ได้อีกดนนะครับผาน6ครับผม ยางหน้าหลังก็พอใส่ได้นะครับผมบ่ถือว่างามนะครับยางหน้า 30% ยางหลังนี่ก็ประมาณ 30% ประมาณนี้ครับผม หลังคา ก็พอได้บ่มีแตก บ่มีแตกนะครับผมแต่ก็มีห้อยเจาะรู อยู่ ครับ แต่ก็จะเป็นแตกเล็กๆน้อยๆประมาณจั่งซี้นะครับผม แตกน้อยๆนึงดอกครับพี่น้อง ชั่วโมง 2,600 กว่าชั่วโมง 2,600 กว่าชั่วโมงเบาะเดิมนะครับผมเบาะเดิม ติดมากับรถ เพิ่งล้างบ่ได้ขัดสีนะครับบ่ทันได้ขัดสี ฝั่งนี้นี่เพิ่นบ่มีตะแกรงมาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีตะแกรง ครับ คานส่วนหน้า ครับตัวนี้ห้องเหล็กให้มาตรฐานขนาดครับหนาปึกเลยเหล็กนี่ เหล็กน่าจะ น่าจะ2 มิลอยู่มั้งครับค่อนข้างจะหนา ครับ ปากใบมีด ก็สิมีนี่แหละครับ ทะลุแน่ตรงนี้ก็สิทะลุแล้วนะครับผม อ่ะก็ตามสภาพนี้ไปครับพี่น้องเอาไปก็ ถ้าย้านมันทะลุก็ห้องเหล็กครับห้องจัก2 มิลก็ได้ครับ เหล็กเก่ามันค่อนข้างจะบางน่าจะประมาณมิลหนึ่งนี่แหละเหล็กเก่าเคยเอาเหล็ก3 มิลห้องก็ ค่อนข้างจะเฮ็ดยากครับ มันหนา มันดัดยากครับถ้าเหล็ก2 มิลหรือมิลหนึ่งก็ ดัดง่ายแต่ก็บางแค่นั้นเอง ครับผมอ่ะเดี๋ยว ทดสอบ เดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง